แล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วเทปต่อไปเรามานี่ป่ะกลับมานี่ป่ะ
กลับมาเพราะว่าเราจะต้องจำกับคนอีกคนหนึ่งตรงนี้ใช่
กลับมารับที่นี่ อยู่ที่นี่ใช่ป่ะโอเค
กี่เทปครับเนี่ยวันหนึ่ง
วันนี้ 2ครับ
วันนี้สอง
อ๋อ
เอาจริงอยากถ่ายเยอะกว่านั้นเหมือนกันนะ
จริง
แต่ว่าอีพลอยไม่ค่อยช่วย
อะไร
มันอีพลอยมันไม่แรงมันหมด
ไม่จริง
มันนั่งเอิ๊กอาร์กเอิ๊กอาร์กนั่ง
<laughs> นั่งเล่นตัวเองนั่งเล่น
พอตลกขำเยอะฟันแห้งอีก
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพอฟันแห้งก็
เนี่ยดูดิพี่มันโดนบูลลี่ตลอดเลยเข้าใจป้ะพี่แบบ
ทำไมฟันแห้งพี่ฟันใหญ่เหรอพี่ฟันใหญ่เหรอ
คืออะไรพี่คืออะไรพี่
พี่เป็น
ไม่ใช่ถามอันนี้ไม่ถาม
เลย <laughs> อันใหญ่
อ่า
แต่ผมยิ้มเยอะ
หันกลับไปไม่ต้องตกใจนะมันไม่ใช่คอกม้านะ
ไอ้สัตว์นี่เล่นเล่นกับน้องต่อใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เออเออ
เมื่อกี้พลอยถึงขนาดโทรหาต่อเลยนะ
ใช่ล่ะ
เออโทรถามต่อ
เฮ้ยจริงเหรอ
ขอข้อมูลบอกว่าจะเอาอะไรมาอำน้อง
เลย ต่อบอกไม่มีนี่พี่เอ้า
ต่อบอกไม่นะพี่ในกองคนที่เหี้ยที่สุดคือพวกเรา คือเผือกพงศธรไปเวนั้นไปเลยออกไปเวนั้นไปเลย
อ๋อ
พี่เผือก
เรียกพี่เผือกได้อะ
เรียบร้อยมากนะพี่เผือกที่กองผมเห็น
เฮ้ยพี่เผือกเขาเรียบร้อยจริง
ใช่ไหมเขาเรียบร้อยผมเห็นเขาแต่ในแบบในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขา
ไม่มันอยู่ที่บทที่เขาเล่นด้วยเว้ยสมมุติว่าบทที่ไหนแบบบทซีเรียสอ่ะเขาจะเก็บตัวไม่คุยไม่ตลกไม่เอิร์กอาร์กไม่อะไรอย่างนี้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นซีรีส์ตลกก็จะเขาก็จะแบบมานั่ง
อ่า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 
enjoy อะไรเงี้ยเหมือน เป็นการแสดงแบบไม่แตดอ่ะ
ไม่ตัดแล้วอ่ะ
โทษทีโทษ
เม็ดอะไรนะครับ
โทษทีครับ
ไม่แตะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่แล้วพี่ถมไปก่อน entertain กองก่อน ใช่เหรอ เนี่ยแล้วเดี๋ยวชาวเน็ตก็มาด่ากูอีกว่ากูพูดจา
นี่เราไปไหนกันครับ
ก็แถวๆนี้แหละ
ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลยวนไปวนมาแถวนี้
อ๋อเราขับไปเรื่อยๆอ่ะพี่
<laughs> ไร้เหตุผล
เนี่ยมึงเกาะไว้นะน้องกำลังดังเนี่ยแม่ง
แต่ท่านเกาะ
ไอตีแม่งเดินมายกมือไหว้กูพี่ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไอ้ไบร์ทแบบพี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับน้องไม่ต้องพี่ต้องฝากกับน้อง
หน้าคอ
เพราะน้องกำลังดัง
ไม่พี่ฝากเนื้อฝากตัวเขามีของดีเยอะ
ใช่อุ้ย ใครพูดอะไรมาปะเนี่ยใครพูดอะไรมาปะเนี่ยเอาดีพูดกับพี่มาเราเสน่ห์ใครนะพูดมาสิ
ก็มีได้ยิน การสนิทกับไอ้ทงไอ้ทอยอะไรอย่างงี้พี่
โอ้ย
โอ้โหปฐมพงษ์
ปฐมพงษ์
จริงๆไม่น่าเฉลยเรื่องนี้เลยเพราะว่าเขาจะรุนแรงกับเรา จริงเออเป็นตอนแรกก็เป็นแบบเกรงใจ
ไม่พี่จะได้ไม่ต้องมาจิ้มจุ่มลิ้มจิ้มจุ๋มกับผมพี่พูดกันได้เลย
เออ
เอาจริงอะ
จะได้
เออ
กูก็ไม่มีจิ้มจุ่มอยู่แล้วกูพูดจริงกูนี่อยู่วันมากี่ปีละ
ใส่สุดไปเลย
5-6 ปีเนาะ
ไบร์ทอะปีที่6แล้ว
เฮ้ย
ผมก็ 6ปีครับ
ปีเนี้ยพี่ตีน่าจะมากกว่าไปสักปีป่ะเออประมาณ 6 ปี
หกปีเหมือนกันหกเกือบจะเท่ากัน
แสดงว่าเข้ารุ่นเดียวกัน
เออก็
ใกล้ๆ
ผมเข้า
มี
กันครับ
มาก่อนไม่ประมาณไม่กี่เกือบปีครับประมาณเกือบปีที่ผมเข้ามา
เออ
ตอนเราเข้ามาเราเจอหน้ากันเราไม่ชอบหน้ากันบ้างไหมมีแบบคอมเมนต์ไหมสัตว์นี่ใครวะ
ก่อนไป
<laughs> เนี่ยเราอะ
ไอ้เหี้ย แม่งหล่อไวสัตว์เดี๋ยวแม่
เราไปบิ้วอะเดี๋ยวก่อน
งลูกเราพี่บอยแน่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
ตอนแรกก็ไม่คิดนะพอพูดปุ๊บคิดเลย
ไม่แต่มันต้องเจอกันตามงานปีใหม่งานประกาศรางวัลงานอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออเออมันต้องมี
ไม่จริงๆพวกผม
จริงๆเจอกันบ่อยนะพี่โอ๊ต
มีรายการด้วยครับมีรายการ ชีวิต
ภารกิจชีวิตนอกจอ
ภารกิจชีวิตนอกจอครับคือเอาห้าพระเอกของช่องที่เป็นเจนเดียวกันเนี่ยมาทำรายการที่ไม่มีสคริปต์ครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใครบ้างห้าพระเอก
อ๋อเออเออเออ
มีผมมี
ของช่อง
มีไบร์ท
ไบร์ทมีพี่ฟิล์ม
ฟิล์มตรงๆ
มีตรงๆมีหมอเหน่งครับ
แล้วก็หมอเหน่ง
อ๋อ
ตอนนี้มีซีรีส์เรื่องอะไรกันบ้าง
ผมเพิ่งจบไปทั้ง
ไบร์ทที่มีใต้ล่าใช่ปะ
ใช่ละครเพิ่งจบไปทั้งคู่เลยครับ
คู่เลยครับ ทั้งสองคนครับของละครผมจบเสร็จแล้วก็ใต้ล่าต่อตอนนี้ใต้ล่าจบแล้วครับ
อืมแล้วมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไหม
ก็จะมีห้าพระเอกนี่แหละ
ก็มีใช่
อ๋อนะคะเป็นอย่างนี้
ครับแล้วก็มีละครที่กำลังจะเปิดครับ
โปรเจกต์สำหรับ5พระเอกนี่ชื่อ5พยัคฆ์หมีนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ น่าสนใจน่าสนใจ
หนังประมาณหนังแบบหนังแอคชั่นหน่อย
feel
อ๋อเหรอเห
ชอบ
อังกอร์
รอเหรอ
ชอบเลยครับอยากพยักเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบ
เออ
ขยับขยับ
spot
เฮ้ย
เลย
spot โฆษณาก็เป็นพระเอก5คนยืนแล้วพยักหน้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
come on come on
จริง
ไบร์ทเข้ามาช่องวันได้ไงครับ
ผู้จัดการไปเห็นมาตามออนไลน์นี่แหละครับพี่โอ๊ตพวกเพจ Facebook อะไรพวกนี้เอาไป
เฮีย
อืม
ลง
เน็ตสายเน็ตไอดอลเหรอ
สายไอดอลสายไอดอลแบบว่าเพจมหาลัย
แย่
TU Sexy Boy ผมจำได้
อุ้ยทียู เซ็กซี่บอยว่ะ
TU Sexy Boy คือธรรมศาสตร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นเรียนคณะอะไร
ตอนนั้นเรียน SIT ครับวิศวะอินเตอร์
อุ้ยแต่เสียงเขาหล่อมากเลยนะเนี่ยพอนั่งฟังเขาเสียงมันหล่อจังวะ
เสียงแม่งเหมือนเสียงเหมือนไอ้นายอ่ะ
เออเป็นแบบเป็นหล่ออ่ะเออเป็นแบบสมมุติว่าไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรแล้วให้พูดอย่างเดียวคือแบบว้าย
มันมีความอ่านสปอตแบบ
แล้วได้เห็นอ่ะ
วู วู
เห็นหน้า
โอเค เล่นถูกเล่นถูก
ดีป่ะ เออ
เดี๋ยวเราก็จะบิดไปแล้วถ้าเป็นพลอยล่ะ
อ่า
ไอสัตว์เนี่ยเล่นกูอีกแล้ว
<laughs> นักคอมเพลน
ว่าอ๋อเดี๋ยวก่อนนะมีแล้วผู้จัดการไปเห็นเหรอหรือว่าเพื่อนหรือใครเห็น
อืม
ก็ผู้จัดการที่ช่องนี่แหละครับก็คือเป็นคนของบริษัท
อ๋อก็คือ
อ่
ไปเห็น
คนที่ช่องเขียน
า
อารมณ์ scout อะไรเงี้ยครับไปเห็น
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็เรียกมา
เขาก็ชวนมาออดิชั่น
ลอง อืม
cast
ใช่เรียกมา cast audition ที่ช่องเพื่อเข้ามาตอนนั้นผมเอาตรงทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยพี่แบบว่า
ไม่ไอ้เหี้ยตอน cast สมัยเนี้ยมันเหมือนสมัยก่อนปะวะ
เพราะ
เหมือน
เดี๋ยวต้องเอากล้องมาตั้งแล้วก็ต้องแบบ
casting
ใช่ครับ
ใช่
โยนบทโยนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ตอนนั้นจำได้ป่ะได้บทอะไรที่เขาให้มา cast
จำ dialogue ไม่ได้แต่มันชื่อบทว่านกพิราบเป็นมันว่าอยู่งานเลี้ยงแล้วก็แบบแอบชอบคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเล่นกับมะปางตอนนั้นจำได้เลยมะปางแบกจัดเลยตอนนั้นอะ
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นนะเว้ย
ตื่นเต้นนี่พี่แล้ว
ตื่นเต้นด
นะ
ิ
พี่บอยมานั่งดูกับคนแบบผู้บริหารผู้
เชี่ยพี่บอยด้วยเหรอ
อ๋อ
กำกับมาหมดเลยพี่โอ๊ต
คือหมายความว่ามันมีกล้องแล้วก็
พี่บอยมานั่งดูเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
มีผู้กำกับมา
ใช่
เขาก็นั่งอยู่ตรงมอนิเตอร์
นั่งดูเป็นแบบ test
เขานั่งมอนิเตอร์เลยครับ
ใช่
มาหมดเลยพี่พงพี่ปอนอะไรเงี้ย
พี่บอลมาด้วยครับมาหมด
โอ้ my
มีแค่
ทุกคน
god
กล้องก็กูว่าก็ช็อกแล้วนะไอ้
ใช่ครับ
มาทั้งเซตนะครับ
เหี้ยพี่บอยด้วยเหรอ
มานั่งเซตแล้วก็ห้องแอร์เย็นๆเงียบ
ใช่
แล้วก็ได้เข้ามาก็ได้เซ็น
ใช่ครับแล้วก็ได้เป็นปีเดียวตอนแรกเป็นนักแสดงฝึกหัด
แล้วบทอะไรตอนนั้นบทอะไรบทแรกที่เล่น
โหได้พระเอกเลยเรื่องแรกแต่เป็นแบบแต่เป็นเวลาแบบสล็อตใหม่วันอาทิตย์อะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์มันยากเหมือนกันนะแบบจากเด็กมหาลัยธรรมดาคนหนึ่งแล้วอยู่ดีๆต้องมาถ่ายละคร
ไอ้เหี้ย ยาก
ยากยาก
ตื่น 7 โมงเช้าทุกวันอย่างเงี้ย
แล้วคนแบบไม่เคยแสดงอ่ะไอ้เหี้ยยากนะเว้ย
จริง ยากมากแบบเดินแบบบังกล้องเขามั่งอะไรบ้าง
ยาก เออเออเออ
คือไม่ได้เลยอ่ะ
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยสองกล้องคอสกันอย่างงี้ไอ้สัตว์
สามพี่โอ๊ต
บังแม่งเลยบัง
เออกู
เออ
แม่งเลย
ยืนบังเหมือนกันเลย
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เออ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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันยากมากเลยแล้วก็งงๆแล้วก็ทำไม่ได้แล้วก็ยิ่งหงุดหงิดตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวถ่วงคนอื่นอีกอะไรเงี้ยโอ้โหเครียดมาก
อ่าอ่ากดดัน อืมอืมอืม
แล้วตีอ่ะตีเข้ามา
ก็คล้ายๆกันครับผู้จัดการเหมือนไบร์ทแหละครับแต่ว่า
ผู้จัดการหมายถึงว่าเป็นผู้จัดการจากที่วัน
ผู้จัดการของผมที่ จากช่องเนี่ยแหละครับที่ดูอยู่ทุกวันเนี่ยครับแล้วก็เหมือนเขาเห็นรูปจาก
เห็น
คุณพ่อไปตัดผมที่ร้านตัดผมแล้วก็เหมือนมารู้จักกับร้านตัดผมอะไรเงี้ยแล้วทิ้งรูปไว้ประมาณนั้นนะ
อืมอืมอืม
something อะไรประมาณนั้นครับแล้วก็เหมือน
เราเป็นคนทิ้งรูปเราไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่พ่อผมเป็นคนทิ้งโดยที่ผมก็ไม่รู้
อ๋อพ่อแบบ
อ๋อ
ภูมิใจลูกหล่อ
อ่า
ประมาณนั้น
ไอ้นี่แบบ
ฝาก
อ่
ฝากหน่อย
หน่อย
าฝาก
ฝากหน่อย
ลูก
เดินมาตัดผม
ฝาก
เออฝากพี่บอยหน่อยฝากพี่บอย
หน่อย
ไอ้เหี้ยแต่มัน
หน่อย
เออ
เป็นไปได้จริงๆนะเว้ย
แล้วก็พอผู้จัดการที่ดูแลอยู่ทุกวันนี้มาตัดผมก็เลยเน้นก็เลยเรียกเข้ามาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเป็นงานแบบ conversation ใน
เหี้ยมันแปลกมากเว้ย
ไม่
ซาลอน
อันนี้แม่งคือแบบ 90นี่เฮียเลยนะเว้ย
ใช่
คือปกติอะถ้าเราเห็นพ่อเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่า
อย่า
พ่อมันเป็นไปไม่
ใช่
มันอาย
ได้
อย่า
มัน
จะบ้าหรือเปล่า
อายเนาะผม
อาย
อายผม
ก็อาย
เล่นนะเฮีย
คือผมไม่รู้ไงคือต้องบอกก่อนผมกับพ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันครับคือนานๆทีคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
โอเค
อ่า
ประมาณนั้นใช่ครับประมาณ
เขาก็ภูมิใจเขามีบอก
ภูมิใจ
นั้น
เป็นอายเข้าใจไหม
เฮ้ยเฮีย น่ารักว่ะ
อืม
เออ
เฮ้ยแต่ดีนะดีนะดีนะดี
มันคนนี้เหรอ
อืมใช่พี่
นะ
ผมก็เล็งหาอยู่คนไหนวะเมื่อกี้บอก
คนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมาย
น่ารักวะ
ผมก็มองอยู่
ถึงพ่อ
จะชอบทัก
ไอ้นี่นะกูชอบแบบว่าน่ารักนะไอ้สัตว์ตาแม่งกวาดเลยเฮีย
ไหนไหน ไหน
ปล่อยกันเลย
ตัวพี่ไม่บอกกันเลย
ไหน
เหลือบเร็ว
แล้วตีอะไรไงหรอแล้วเขาก็เห็นเสร็จปุ๊บเขาเรียกมา
ครับใครเห็นแล้วก็ เรียกมาพี่เรียกมาตอนนั้นก็เรียนอยู่มรังสิตประมาณปี2ผมซิ่วมาจาก ABAC แล้วก็มาอยู่มรังสิตตอนปี2ครับแล้วก็
อืม
เหมือนกันเลยป่ะโดนเหมือนกันเลยป่ะเข้ามา cast เหมือนกันเลยป่ะ
ไม่แคร์ครับของผมอะเข้ามาแบบงงๆเลยเข้ามาแล้วก็
เฮ้ย
อืม
นั่งนั่งแล้วก็เซ็นไปเลย
อ
ฮะ
จริง
เซ็น 5 ปีป่ะหรือปี
ืม
ใช่ 5 ปีไม่เจอผู้บริหารด้วยตอนเซ็นแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเซ็น
เดียว เยอะ
ไม่
ไว้เฉยๆก่อนครับเซ็นแล้วก็ไปเรียน
แล้วเป็นนักแสดงฝึกหัด
ที่อยู่ข้างใน
train ก่อน
ไม่เหมือนไบร์ท
train ก่อน
ของไว้ฝึกหัดปีหนึ่ง
ครับว่าไบร์ทฝึกหัดแล้วก็ได้เล่นเลยของผมนานอยู่กว่าจะได้เล่นครับ
อ๋อของเราอะ
ใช่แล้ว
จับเซ็นไว้ก่อน
ใช่แล้วก็มาเล่นเป็นแบบพระรองอะไรก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่า
อ๋อ
ประมาณนั้นครับพี่
แล้วเรื่องแรกที่เล่นเรื่องอะไรตีเล่นเรื่องอะไร
อืม
เธอคือพรหมลิขิตครับเล่นกับพี่บี้พี่เอสเธอร์ครับผมเป็นพระรองครับ
อ๋ออุ้ยแต่เรื่องนั้นก็น่าจะน่ารักป่ะบี้เอสเตอร์น่ารัก
เย้ โหเฮ้ยแต่ว่าอย่างนี้ก็ดีนะ
ไม่มีคู่ครับ
หมายถึงว่าได้ฝึกไง
โหแต่ก็ยากพี่ตอนนั้นพูดเลยว่ายากอย่างโหต้องพูดตรงบทแล้วคือตอนนั้นเราไม่ได้แบบใส่ inner กับบทอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แค่จำบทให้ได้อะไรเงี้ยท่องอย่างเดียว
ไอสัตว์เจอ feel แบบ3บรรทัดไปปวดกระบาลเลยนะ
ใช่แค่นั้นก็โหแค่นั้น
จริง
ไอเหี้ยเวลาเห็น dialogue อะ3บรรทัดอะ
ท่องทั้งวันพี่สามบรรทัด
ก็เครียดแล้วอะ
ใช่ครับ
ไม่แล้วบางทีอยู่บ้านจำได้นะแต่พอมาหน้าฉากมันตื่นเต้นแบบ
เออพอไปถึงนู่นอ่ะ ใช่
เออเออมันหลุด
ตอนแรกก็ชิล
ใช่
พอนับ5 4ใจแม่งตุ๊บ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 อย่างเงี้ย
เคยมากสุดกี่ take คือจนแบบเครียดเลยอะ
32 take ครับ
เฮ้ย
เย็ดโด
ผม20 กว่า
เรื่องแรกเนี่ยแค่หันหน้าอย่างเดียวครับ
หันหน้าอย่างเดียว
32 take
หันหน้าหามึงอย่างเงี้ยสมมติกูนั่งอย่างเงี้ยใช่แล้วก็
เย็ดโดเป็นแบบ feel แบบชายตาชายตา
ใช่ใช่ชายตาอะไรประมาณนั้นอย่างเงี้ย
เออ
ไอสัตว์ 32 take เลยเหรอ
ตอนนั้นไม่เข้าใจไม่เข้าใจมองยังไงเล่นยังไง ยิ้มก็ยิ้มแบบเจือนๆแบบ
เออเข้าใจมันน้อยแล้ว
แล้วฟันมันเกร็ง
ไม่แล้วพอหลังจากสมมติว่าทำไปแล้วสัก5 take ไม่ได้นี่แม่งเครียดแล้วนะ
เครียด
เครียดครับ
เครียดพี่โอ๊ต
เลยเครียดเลย
เนอะ
เนี่ยครับ
เชี่ยแต่ว่า พอมันเล่นเก่งเล่นเป็นขึ้นทีนี้แม่งยากกว่าเดิมเพราะว่าแม่งอยากเอาชนะตัวเองละอยาก
ใช่ครับ
ใช่
ยากขึ้น
แล้วมัน
ผมว่ามันสนุกตรงนี้แหละ
ใช่
แต่มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายและเครียดนะบางทีเราแบบเฮ้ยมันเหมือนเดิมป่าวะเฮ้ยกูทำได้จะทำได้ไหมอะไร
challenge อ่ะ เออ ปัจจุบันเนี้ยพอทำมาสักพักแล้วมันไม่มันยากคนละแบบแล้วเหมือนเราเริ่มสนุกแล้วไงแ
อืม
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 ต่ตอนใหม่ๆมันไม่สนุกนะมันแบบทำยังไงวะมีแต่คนต้องการผลลัพธ์จากเราว่าต้องเล่นดีต้อง
อ่า
อ่าใช่
เล่นได้แต่แม่งไม่มีใครบอกเราเลยว่าทำยังไง
อืม
อ่า
อ่าอ่ามันไม่มี manual
เหมือนว่าเหมือน
เออ
บอกอ่ะ
เอาอาหาร
ใช่
เออ
ไปให้กินแต่ว่าไม่ได้สอนวิธีเคี้ยวเราอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกินชิ้นนี้นะแต่
เออมันเลยทำไม่ได้อะ
อ่าอ่า
ว่าวิธีเคี้ยวอะเราต้องไปหาวิธีเคี้ยวเอาเองอะไรอะไรเงี้ย
มีบทอะไรที่อยากเล่นมั้ยอยากรู้สึกว่าไอสัตว์พี่ผมอยากเล่นบทนี้ว่ะอยาก challenge ตัวเองว่ะ
ผมอยากเป็นแบบพวกไซโคพาธอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกเมาส์อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า
โอ้ มันยากเหมือนกันนะเว้ยเพราะว่าเราต้องแบบ
ใช่ครับ เพราะไซโคพาธแต่ละเรื่องที่เราเคยดูเกาหลีเขาก็แสดงออกมาไม่เหมือนกันพี่
อืมอืมมันจะทำยังไงให้รู้สึกว่าเป็นโรคจิตแต่ว่ายังแบบนิ่งอยู่แล้วก็ให้เข้าปาก
อ่า
ใช่
ใช่
เราด้วยเข้าใจป่ะแบบ
ไอ้เหี้ยเพราะ
ใช่ครับ
พูดจาให้เข้าปาก
ว่าบทของคนโรคจิตอ่ะมันไม่ใช่แบบ
ด้วยน้ำเสียงอะไรเงี้ย
มึง
ไม่ใช่
กู
เออ
จะ
อืม
มันคือ
ฆ่ามึง
คนปกติแต่ข้างในแม่งไม่ปกติอ่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไบร์ทอะอยากเล่นบทอะไร
ไม่อยากเล่นแบบ
มีปะ
วัยใสอะนักเรียนอะไรเงี้ยครับ
ไอ้เหี้ยถอยไปเล่น feel นั้นเหรอ
เอ้ยแต่วัยใสพี่ก็ไม่เคยเล่นนะเออก็อยากเล่นเหมือนกันนะพอไอ
ไม่เคยเล่นเลยไง feel แบบมหา
feel เด็กมหา
พูดมา
ลัยนักเรียนอะไร
ลัย
เออ
เงี้ย
ทำไมถึงอยากเล่นเป็นทอยนี้อ่ะ
เออว่ะ
เพราะไปรู้สึกว่ามันคือถ้าเป็นละครอย่างช่องวันเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเรื่องพล็อตอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเป็นเรื่องที่ใหญ่แบบใหญ่
อ่าเป็นแบบโตหน่อย
เรื่องคอขาดบาดตายทั้งนั้น
ใช่ใช่ใช่
เออ
เลยอะ conflict มันอะ
ใช่
<laughs> ขอขาดมาตาย
ไม่มันเป็นละครด้วยเหรอมั้งความเป็น
เออ
เออ
ละครด้วยพี่
เอะอ่ะมีเรื่องอีกแล้วมีเรื่อง
เออ
เออไอ้เหี้ย
อีกแล้วอย่างเงี้ย
แล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยเล่นแนวแบบใน
แบ่ง
school ในมหาเออ
กุ๊กกิ๊กใสๆอะไรก็จริงจริงครับ
เราก็มองว่าเรื่องอ่ะที่มันคนนอกอาจจะมองว่าเรื่องเล็กของพวกเด็กมหาลัยเนี่ยณเวลานั้นถ้าเราเจอมันก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
อ่า
ใช่
เช่นแบบแฟนมีกิ๊กแค่เนี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยอกหักก็เรื่องใหญ่แล้วมหาลัยอ่ะ
มันเรื่องใหญ่นะพี่ณเวลานั้นน่ะ
สอบไม่ผ่านมันก็ใหญ่นะ
ใช่สอบไม่ผ่านก็ใหญ่
เพื่อนยืมยางลบแล้วไม่คืนเนี่ย
อ่ะ
อะ
เออ
อะไรนะ
แท็กซี่มารับช้า
ไอ้เหี้ย
อะ
โอ้ย มึงจะไปเครียดอะไรกับเรื่องยางลบแล้วไอ้เหี้ย
ยืนซื้อของเล่นหน้าโรงเรียนโดนครูโดน
อันนั้นต้องเด็ก
ก็ไปซื้อ
รวบ
อนุบาลแล้วค่ะคุณพีท
เนี่ยผมเห็นแล้วอันเนี้ย
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดีอันเนี้ยโอเคนี่โอเค
นั่นน่ะสะกิดเองนะ
ครูเดินมารวบอย่างเงี้ย
นี่โอเคเพลงแม่งมาเลยแต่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 
แต่ละคน
ชักชักกระบุม
เฮ้ยแล้วทำอย่างอื่นอะไรกันบ้างปะนอกจากเล่นซีรีส์แล้ว
มีกิจแบบกิจการอะไรของ
อ่า
ทำอย่าง
ตัวเอง
ไม่
อื่นแบบ
ไหม
ของไบร์ทมี stream เกมครับที่
เฮ้ยเหรอ
อุ้ย
ใช่
เล่นเกมอะไร
เอาแล้วพาเข้าอีกแล้ว
ก็ Apex Valo GTA อะไรเงี้ย FiveM
GTA 5M
ใช่แต่ผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟพี่นะแต่เคยจะชวนอยู่ก่อนหน้านี้ผมอยู่เอาเลดี้อะไรไม่รู้เมืองใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่หลังๆนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วหมด
อยู่เมืองอะไรอ่ะ
passion คือเหมือนเล่นไปสักพักแล้วผมรู้สึกหมด
เหรอทำไมอ่ะ
passion นิดนึงอ่ะไม่รู้จะทำอะไรแต่มันสนุกนะถ้ามีเพื่อนเยอะๆอะ
เฮียแบงก์ก็เลิกเล่น
ไม่ มันอยู่ที่ว่ามึงจะไปจับ role อะไรเว้ย
ใช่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 
อืมอืม
ถูกปะ
ใช่ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
ไม่อย่างไอ้แบงค์อ่ะไอ้แบงค์ที่มันเลิกเล่นเพราะว่า กูเตือนมันแล้วว่าอย่าไปเล่น role แบบนักเลงคือนักเลงเล่นได้แต่อย่าไปเล่น
อ่า
role หัวหน้าแก๊ง
อ่า
พอเล่น role หัวหน้าแก๊งอ่ะมันต้องเข้าตลอด
เออเออเออ
หมายถึงว่าเดี๋ยวมึงต้องเข้ามาประชุม
เหนื่อย
จริงแต่การเล่นพวกนี้มันเหมือนการทำแบบเล่นละครเลยนะ
เดี๋ยวมึงต้องเข้ามาฟาร์มของ
ยังแม่งเมตาเวิร์ดพี่
จริงมากๆจริง
ไม่ต้องเวิร์ดสุด
จริงๆมันคือเมตาเวิร์ด
อันนี้จริงผมเคย
แล้วถ้าไม่เข้าเกิดอะไรขึ้น
มึงต้องเลือก role ให้ดีเว้ยหมายถึงว่าเลือก role ที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกแบบ
อืม
เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้
happy กับมันแล้วมันจะสนุกเว้ย
จริงแต่มันก็เพลินๆนะแบบไปจีบสาวไปเรื่อย
แล้วเธอเล่นเป็นเธอเล่นเป็นอะไร
ผม
ตอนนั้น role อะไรตอนนั้น
กูเคยเล่นกับไอ้
role อะไร
ผมเล่นเป็นอะไรวะทหารผ่านศึก
ทอยอยู่
เจอกันก็จีบสาวไปเรื่อยอะพี่
ไม่มันเพลินๆพี่พลอยแบบว่าคุยกับใครก็ไม่รู้
ได้นะ มาอยู่เมืองกูได้กูเดี๋ยวกูพาจีบหญิง
จริงไหมพี่
อ่า
โอ้โหกู
ได้
ไปด้วย
ไอ้ไบ
เลย
ไปด้วย
ร์ทกูจีบหญิงทั้งวัน
เล่นด้วยเล่นด้วย
กูเล่น
เออ
role แบบว่าเจ้าของเมืองแล้วกูไม่ทำงานเลยสัตว์กูรับเงินเดือนแล้วกูก็เดินจุ้ยจีบหญิง
อะไรนะพี่เสียออสไหมใช่ไหมพี่ชื่ออะไรนะเสียออส
เสียอ๋อยอดรักของกู
<laughs>
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์
เกลียดการเดินจุ้ย
ผมไปเล่นเคเคทาวนะพี่
กูเคยเล่นรอบหนึ่งนะเล่นไก่ทอยวันแรกเลยเล่นไปแล้วเหมือนเจอที่เขามีอิทธิพลมาก่อนเล่นมาก่อนเป็นผู้หญิงแม่ง
เหรอ เออเออ
เออเออ
ไถกูหมดตัวเลยแล้วก็ผมต้องทำท่ากราบอ่ะ จริง
ไอ้เหี้ยมี role หนึ่งน่ารักมากเลยแม่งชื่ออะไรวะเป็นพระเอกลิเกเว้ยมาเล่น
อืม
แล้วก็ร้องลิเกตลอด
จำไม่ แล้วก็ร้องลิเกตลอดอันตัวข้านี
เออมีเยอะแรปเปอร์ก็มีที่ร้องเพลงเพราะ
้มีชื่อ อย่างเงี้ย
เออเหรอ
นะ
เออ
น่ารักน่ารัก
บางคนก็เข้ามาชื่อดาดิ
ได้ดิ
ดาดินี่คือพูดดอเด็กอย่างเดียว เดดีดับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ดีดูดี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 มันดี
อ๋อ
คือสร้าง character ไปเลยเหรอไอ้
เดเด
แล้วกูนั่งบางทีกูนั่งเลยก็จะแบบ
เหี้ยดีว่ะ
ดัดดีดับเนี่ย
โอ๊ยไปไกลๆ
เออ
ดัดดีดาว
ปวดหูรำคาญ
ได้ได้ดินดาวดัง
เดือกด้วยได้ดับได้ดัด
เออ
ใช่
อืมเดิมเดิมด้วยนะ
มีไอ้เหี้ยตลกจัด
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วบางทีแม่ง
ดักดูดันดา
เออ
ชอบขยันร้องเพลงด้วยไอ้เหี้ยแล้วร้องเพลงก็ดอนเด็กอย่างเดียวไอ้สัตว์กูไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วตีทำแล้วบ้างปะนอกจาก
ก็เล่นเกมนี่แหละครับแล้วก็
เล่นเกมเหมือนกันเหรอ
เล่นผมเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบ
ไม่ได้ stream
ไม่ได้ stream ครับก็เล่น .A อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากทำอะไรกันบ้างไหมอย่างอื่นนอกจากแสดงอะไรเงี้ยมีแบบมีวางแผนป่ะ
อยากทำอะไรก็ได้มีเงินนะพี่
อ่ะสมมติ stream ละบายใช่ป่ะ
อ๋อผมกำลังทำจะทำ YouTube อยู่พี่ทำไป
คือตอนนี้มึง stream แบบจริงจังเลยป่ะแบบเปิด donate อะไรอย่างเงี้ยเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ Twitch ครับ
Twitch ป่ะหรือว่า
Twitch ครับ
อุ้ยแต่ว่าถ้าเขามี way ในการพูดกับตัวเองได้แล้วก็เขาเปิดเองได้เ
แต่ว่าเสียงมันเท่นะเว้ย
นะ
สียงมันหล่อคือเนี่ยฟังนั่งฟังโอ้โหเสียงมันหล่อว่ะ
เสียงมึงหล่อด้วยไบร์ทเสียงมึง โอ้ยอยากกลับบ้านเล่นเกมเลยว่ะ
เกมเมอร์นี่รถทั้งคันนี้คือเกมเมอร์นี่นา
แค่กลับบ้านเล่นเกมเดียวพี่โอ๊ต
กูแหมแค่กู
เติมก่อนเล่น
เอาจริงพี่เติมไปด้วยเล่นไปด้วยประจำ
เติมกับเล่น
ใช่
ไอพิทจะรู้ละถ้าสมมติว่าช่วงไหนถ้าพี่เดินเริ่ม
เอ๊ะไม่เงียบจังเลยวะ
ถ้าไม่เงียบหรือเดินช้าเนี่ยไอพิทรู้ละ กำลังเดินอยู่แล้วเฮียไอพิทบอกถอย ถ้าสมมติว่ายังไม่เต็มจะถอยเลยแต่ถ้าสมมติเต็มแล้วถอยพี่โอ๊ต
เต็มกราฟ
ถอย
ถอยพี่
ถอยถอย
โอ๊ตถอย
ถอย
ถอยถอยเรียบร้อย ไอสัตว์แล้วเสียงจะย้อยแล้ว
อืม
เพชรโอเคนะหนุกเลยไม่อย่าเป็นซีเรียสไอ้เหี้ยเล่นเกมต้องมีแพ้มีชนะ
ไอ้เหี้ยมันทำให้กูดูแย่ว่ะ
ไอสัตว์แม่ง04แล้วว่ะไอ้เหี้ยชาวเก้ว่ะไอ้สัตว์แม่งทำให้กูดูแย่ว่ะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยแม่งเจอโกเดินไปโดนอีกไอ้พิษ05แล้วว่ะ เฮ้ยแล้วสนิทกับใครบ้างวะในวงการไบร์ทสนิทกับใครบ้างวะ
5 คนอะคือสนิทกันหมดแหละเพราะทำงานด้วยกันเยอะแบบเป็นแพ็คกันตลอดนะครับ
เฮ้ยแล้วเขามีจะมีโปรเจกต์ร่วมกันบ้างไหมว่าแบบ
ไม่มีร่วมในเรื่องเดียวกันแต่อนาคตนี้จะมีโปรเจกต์ที่เขาทำพิเศษมาเพื่อ5 คนอยู่ครับ
ต่อกัน
ใช่ feel นั้น feel นั้นน่าจะเป็นจักรวาลเดียวกันใช่
เป็นแบบเหมือน จักรวาลเดียวกันไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
แต่เราสนิทกันในห้าคนแบบ hang out ข้างนอกบ้างหรือว่าสนิทแค่เวลาเธอทำงานเฉย
ก็มีบางทีนะถ้ามีโอกาสแบบว่าเที่ยวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เที่ยวคล้ายๆกันพี่บางทีเจอ
เออเจอข้างนอกใช่
EDM เมื่อก่อนมี EDM อะไรเงี้ย
เออเป็นบังเอิญเจอกันบ่อย
ก็จะมองตาก็จะรู้ใจ
อ๋อเหรอ
มองตา
กันแล้ว
<laughs>
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
แย
มึงมองอะไรอยู่
อ่
่
วะ
าเอ้ยเจอห้องน้ำอ้าวเฮ้ยเดินสวนกันอ้าวไว้
อ้าวเฮ้ย
อ่า
เอ้ย
แย่เนาะไอสัตว์ละย้อยๆแล้วด้วยจังหวะ
เย้ เออ
จำได้ว่ามีฉากหนึ่งรู้สึกว่าวอเตอร์โซนิกมั้ง
อ่า
อ่า
ต่อคิวห้องน้ำจะเปิดเจอแม่งออกมาอ้าว
อ้าว
อ่า
อ้าว
สายตามาหลอกกันไม่ได้
อ้าว
ไม่แต่ไอ้อ้าวมาคนเดียวหรือเปล่า
อ้าว
ไอ้อ้าวเนี่ยอ้าวมึงหรืออ้าวตัวยืนข้าง
อ้าว
อ่ะเอ้า
อ้าว
เหี้ยไม่เห็นบอก
เอา
โอ้โห
เลย
เอ
โอ้
ย้
บวกกัน
วันหลังซื้อกิจกันหน่อยจะได้ไม่ทับลายไดมอนด์กัน
เกลียด
แล้วเร็วนี้จะมีโปรเจกต์อะไรไหม
ผมมี YouTube
ใน YouTube
เออเนี่ย
ลงไปแล้วนิดหน่อยแต่ว่าก็กะว่าช่วงนี้เพิ่งมาคิดได้ว่า
คือ
เอา
กูควรจะทำจริงจังแล้ว
แล้วคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ไปเรื่อยเลยพี่โอ๊ตกะจะทำแบบหลายๆแบบหลายๆแนวหลายๆแบบอะไรเงี้ยแต่ลองทำไปก่อนแบบไหนมันได้ก็แบบนั้นแหละ
เออเออเออ ก็ไลฟ์สไตล์เป็น vlog เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่มี
คอนเทนต์แรกก็คือแซวผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วเฮ้ยมีอะไร
แซวไปเรื่อยเหรอ
แบบเปิดกระจกเฮ้ยน้อง
พี่ช่วยไหมโทษทีนะ
สุ่มเสี่ยงมากเลยถ้าทำคลิปนั้นน่ะ
เออ เออ
ใช่
เดี๋ยวขึ้นเทรนแทงแซงพี่โอ๊ตทำไง
ยิ่งโอ้ยิ่งถ้า
แต่อยากให้
มันแล้วยิ่งถ้ามีกูด้วยนะยังไงก็ไป
โอ้ดีเลยอ่ะ
เนี่ยอยากให้ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเสียงเขาเยอะๆเสียงเขาหล่อจริงอ่ะ
จริงเหรอทำ
เฮ้ยไปเสียงมึง
เออเสียงหล่ออ่ะ
อะไรอ่ะ
มึงลองอ่านสปอตอ่านอะไรอย่างงี้ก็ดีนะ
เออ
ไม่เคยเลยพี่โอ๊ต
เฮ้ยดีนะ
เฮ้ยแม่งเหมาะมากเลยอ่ะ
ไม่แต่มันไม่เคยเฉี่ยวเลยไงแบบไม่รู้ว่าจะทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
จับเสียงเขา
นี่ไง นี่คนดูรายการแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวมีคน
ฝากด้วยครับอ่านสปอร์ตครับลองดูครับ
<laughs>
เดี๋ยวมีคนติดต่อมาเอง
เหมือนพี่เคอะเป็นไงนะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้อง
ไหว
อ๋อ
เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ
อ๋อนึกออกแล้ว ทุกวันเสาร์
เออ
ไม่เฮียแต่เสียง
แต่เธอไม่ต้องดัดเธอเสียงได้อยู่แล้ว
โทษไอ้เหี้ยโทนมึงเท่อยู่แล้วโทนมึงเท่อยู่แล้วไอ้เดี๋ยวก่อนชื่อช่องเหี้ยอะไรไม่พูดเลย
ไป
อ๋ออย่าลืมเลยชื่อช่อง Bright Nor Channel ครับ Bright Nor เขียนมาใน IG เลย BRIGHTNORR แล้วก็เป็นวรรค Channel
บอลใช่ไหมพี่
และไอจีชื่ออะไรไป
Bright Nor ครับ BRIGHTNORR Bright Nor
ไบรท์นอ
แย่
ตีอ่ะตีมีช่องมีอะไรปะ
ไม่มีครับไม่มีไม่ทำครับ
เริ่มได้แล้วเริ่มเลย
เฮ้ย stream มึงลองก่อนไอ้สัตว์ทำ
เอ อ
อย่างน้อยได้ 3-4 หมื่นเอาไปช้อปปิ้งไอ้เหี้ย
ผมมีช่วงหนึ่งก็ติดแลกอยู่พี่
คือเท่าไอ ROX หรือ
ถ้าว่างก็เอา
ผมเล่น ROM ตอนแรกอะ
ว่า
ก่อนที่
LM
ROX จะมาก็หมดไปหลายตังค์
แต่เติมเหรอ
<laughs> โอ้หมดเยอะมากอะ ROM อะ
กูก็หนักเหมือนกันตอนนั้นอะ
หลาย
กูก็หนัก
หลายเลย ROM
RO ธรรมดาก็เป็นแสนเหมือนกันกูอะ
ผมหลายเลยและขายได้คือแบบ
หลักหมื่น
ประมาณนั้นพี่เติมไปแบบเกือบ
อืม
โอ้ตอนนี้กูยังไม่ขายด้วยกูยังของยังเก็บอยู่เลยแล้วกูให้รหัสไอ้พัดไปละ
หลักล้าน ขายได้หลักหมื่น
ไปพัดไหน
ไอ้พัดน้อยบอยอะ ถึงว่าไอ้พัดเพิ่งออกรถใหม่ไป ไม่ได้ใจว่าของกู
<laughs>
มัน
เอาไงอะไฟเอ็มเคทาวไงเดีย
ด้วยผมด้วย
ไอ้เดี๋ยวผมเข้า
เฮียเป็นรถแล่นไหมรถแล่นปะ
ผมเข้าด้วย
ต้องไปสอบกับ
ต้อง
เมื่อวาน
เขาป่ะเนี่ยพี่
สอบป่ะเนี่ยพี่
ไม่ต้องสอบ
เออพูดแล้วนะ
โอเค
ไอ้เฮียคุยกับเจ้าของเมืองกูก่อน
โอ้โถไอ้อ้วน
เออ
โทษที
มึงแม่งเอาแบบหน้าที่การงาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูเอา
มาว่ะ
ไปหาที่บ้านเลย
ไอ้เฮียกู
เออ
เป็นผู้มีอำนาจอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมไปหาที่บ้านเลยพี่
ล่าสุดที่เพิ่งพาเข้าไปเมื่อวานนักบอลทีมชาติโทษทีครับ
ใคร
วีระเทพ กองกลางตัวใหม่ไอ้เฮียแล้วกูชอบมันเล่นมากเลย
ไปถึงเล่นบอลหรือเล่นเกม
เล่นเกมไม่เฮียเขาเป็นนักบอลเนี่ยกูดูมันแข่งทีมชาติ
ไม่ก็มึงบอกเพิ่งเข้าเกมกูไม่ออก
ไม่แล้วมันทัก DM กูมาบอกว่าพี่ผมเปิดสอบเมื่อไหร่ครับผมขอสอบด้วยอยากเข้าบอกไอ้เฮีย มึงคุยกับเจ้าของเมืองมึงสอบอะไรไปเดี๋ยวพี่พาเข้าเองน้อง เติมไปพี่ให้3 เดือนเนี่ยนะ
แน่แน
นี่
่
กูเลยบอกว่าเอ้ยเวลามีทีมชาติอะไรลืมชวนพี่นะ
เออ